สวัสดีครับพี่เนี่ยครับปั๊มน้ำก็จะเหลืออยู่มาสี่สิบตัวน่าจะได้อยู่นะเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นสูบตั้งนะครับเนี่ยสูบตั้งอย่างเงี้ย เนี่ยสูบตั้งอย่างเงี้ยเยอะ นะครับพวกสูบตั้งสูบตั้ง สูบตั้งนะครับเนี่ยสูบตั้งเนี่ยพวกอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นสูบตั้งสูบนอนมีอยู่สามสี่ตัวเอง ครับนี่สูบนอน ไอ้ตัวนี้ฝามันแตกมาผมก็เลยไปเชื่อมนะครับอันนี้มันติดแล้ว เนี่ยครับนี่นี่สูบตั้งนี่สูบนอน นะครับแล้วก็อยู่ตรงตรงนี้ เนี่ยครับ มีทั้งสูบตั้งสูบนอนเนี่ยครับ มันกองกองเอาไว้อยู่ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะติดนะส่วนใหญ่นะครับ อ่า บางตัวก็ติดบางตัวก็ไม่ติดผมยังไม่มีเวลาทำเลย นะครับเนี่ยก็จะเป็นพวกอย่างเงี้ย โรบินอย่างเงี้ย ตัวนี้สูบนอนสูบนอนมีไม่กี่ตัว นะครับเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสูบตั้งทั้งนั้นเลย นะครับเนี่ยสูบตั้งสูบตั้งทั้งนั้น